สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Channel BbPatt อย่างเป็นทางการนะคะ ก็ตั้งใจทำ Channel นี้ขึ้นมาเพื่อจะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับประเทศออสเตรเลีย แล้วก็สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะคะ สามารถถามเข้ามาได้เลย แล้วก็จะมาแชร์กันนะคะ บอกก่อนว่าที่เรียน University of Melbourne เนี่ย เป็นนักศึกษาปริญญาโทเนอะซึ่งเราก็เรียน Master of Management อันนี้คือชื่อหลักๆของชื่อ faculty ชื่อคอร์สเลยนะคะ ก็จะเรียนคอร์สเกี่ยวกับ Business Management ต่างๆ เริ่มตั้งแต่ entry level จนถึงแบบจบปี ก็จะเรียนภายในทั้งหมดอะภายใน 2 ปีด้วยกันนะคะ ก็ 1 ปีจะแบ่งเป็น 2 เทอม ก็มี semester 1 and semester 2 semester 1 ก็จะเริ่มต้นปี ส่วน semester 2 ก็จะเริ่มJune July กลางปีเป็นต้นไปเลยจนถึงสิ้นปีนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 2 เทอมอย่างนี้ สามารถคนที่นักศึกษาที่อยากจะเข้ามาเรียนปริญญาโทก็สามารถเข้าทั้ง semester 1 แล้วก็ semester 2 เนอะส่วนคำถามแรกนะคะที่ทำไมต้องเรียน University of Melbourne คำถามนี้คือตอบไม่ยากเลย เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยหลายเหตุผลมากที่อยากเรียน U นี้นะคะ เพราะว่าตอนก่อนเรียนจบก็ได้ทำแบบ research มหาลัยที่อเมริกา อังกฤษ ออสเตรเลียนะคะสามประเทศนี้ แล้วก็หลาย ๆ มหาลัยที่แบบเรา consider เนาะ แล้วก็มาจบที่มหาลัยนี้เพราะว่าข้อที่ 1 เป็น top ranking in Australia มหาลัยนี้เป็นมหาลัยที่ดังเป็นอันดับหนึ่งและดีเป็นอันดับหนึ่งของประเทศออสเตรเลียเลย ซึ่งแบบมีinternational students เรียกอะไร เป็นนักเรียนต่างชาติเข้ามามากที่สุดเป็นอันดับ2 ที่อยากจะไฮไลท์ไว้ก็คือเงินเดือนเขาเรียกว่า graduate salary นะคะ สูงมาก ๆ ของ University of Melbourne เพราะว่าจบไปอ่ะ คืออาจจะมีความการันตีได้ในระดับหนึ่งว่าเราเอ้ยจบจากที่นี่เงินเดือนเขาคนที่เป็น employer ก็จะเห็นว่า เอ้ย เรามีความสามารถแล้วก็อาจจะจ้างได้ง่ายกว่ามหาลัยอื่นนะคะ แต่ทางนี้ก็อยู่ที่แบบ skill และ experience หลาย ๆ อย่างของแต่ละคน บางคนอาจจะไม่เท่ากันค่ะ ส่วนข้อที่ 2 ก็คือคอร์สต่างๆอ่ะน่าเรียนมาก เรียนตั้งแต่ entry level จนถึงแบบ professional เลยก็ได้นะคะ ก็อย่างเทอมแรกใช่ไหม เราอ่ะก็จะเรียนเหมือนจะเป็นคอร์สบังคับให้เรียนนะคะ ก็จะมีพวก finance business analysis ใช้ data ใช้ Excel accounting management ต่างๆ ในเทอมแรก ส่วนใครที่รู้อยู่แล้ว เช่นใครคนที่เรียน ตอนปริญญาตรีเรียน business มาอยู่แล้ว เรียน BBA มาอยู่แล้ว ก็สามารถใช้เวลาอีกปีครึ่งในการเรียนไม่ต้องใช้เวลา 2 ปีเต็มเหมือนคนอื่นนะคะ ส่วนเทอมที่ 2 อย่างเราเนี้ยเรียนเทอมที่ 2 ใช่ไหมเราก็เลือกสายเรียนได้ เช่น เทอมนี้เราอยากเรียนsupply chain อยากเรียน marketing อยากเรียน business consultant อันเนี้ยก็คือเลือกเรียนได้หมดเลย ก็คือเราสามารถแบบ specifically choose the subject that we want to learn ส่วนปีที่ 2 ก็คือเหมือนเทอมสุดท้ายเขาจะมีให้บังคับให้ไป intern ให้เข้าบริษัทไปทำงานส่ง report ไปให้ทางมหาลัย แล้วก็อาจจะมีไปทำ consult กับบริษัท ถ้าใครอยากทำงาน consult อะไรเงี้ยก็ได้ไปทำที่บริษัท แล้วก็ส่ง report ให้ทางมหาลัยเขาก็จะเกรดให้เรา แล้วก็อาจจะมี presentation บ้างนะคะ ก่อนเรียนจบ อย่างที่ 3 เลยก็คือสามารถทำงานต่อที่เนี่ยได้อีก 2 ปี คือที่รู้ๆกันเขาเรียกว่า postgraduate visa เนอะก็คือคนที่มาเรียนมหาวิทยาลัยที่ไม่ต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่เมลเบิร์น มหาวิทยาลัยที่ไหนก็ได้ทั่วออสเตรเลียสามารถได้วีซ่าทำงาน 2 ปีหลังเรียนจบนะคะ คนที่เป็น alumni เนอะก็คนส่วนมากก็จะทำงาน KPMG BCG EY Amazon Google อะไรเงี้ยก็คือมีเยอะมากๆ เพราะว่าอย่างเมลเบิร์นเนี่ยก็เป็น hub ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นศูนย์รวมที่แบบมีบริษัทใหญ่ๆ มากมายที่มาอยู่ที่นี่นะ ก็คือเราสามารถแบบสมัครงานหรือไป intern กับบริษัทนั้นๆได้เลย ก็คือยื่นเรซูเม่ไป เขาก็จะพิจารณานะคะ เพราะเราได้วีซ่าฟรีด้วยเนาะ2 ปี อันดับที่ 4 เราอะอยากเปลี่ยนสายอาชีพ คือเหมือนกับอันนี้คือส่วนตัวเลยนะ เพราะว่าเราเรียนอักษรจุฬามาใช่ไหม ก็จะเรียนเกี่ยวกับภาษา เรียนเกี่ยวกับ culture ต่างๆ ซึ่งเราก็รู้แหละ เอ้ย อันเนี้ยมันคือเหมือนความรู้ที่เราอยากศึกษา เป็นคนชอบภาษา เป็นคนชอบท่องเที่ยว ก็เลยเลือกเรียนอักษรจุฬา แต่ว่ามันไม่ใช่ทางที่เราจะมาทำงาน ก็เลยชอบไปทาง business มากกว่า ก็ไปทำ case study ทำ startup ต่างๆ ก็คือก่อนที่จะมาสมัครUniversity of Melbourne ที่นี่เนาะ ส่วนค่าเทอมที่นี่นะคะ ตกประมาณ 46,752 AUD นะคะ หรือ Australian Dollar จะคูณ 24 เพราะฉะนั้นคิดมาให้แล้วว่า 1 ปีต้องใช้เงินประมาณ 195,416 บาท ก็ประมาณตกปีละ 1 ล้านบาท ซึ่งถ้าเรียน 2 ปีก็ 2 ล้านบาทนะคะ อันนี้คือค่าเรียนอย่างเดียวนะ ไม่รวมค่าใช้จ่าย ค่าที่พัก ค่ากินอยู่ ค่าจิปาถะ ค่าเครื่องต่างๆ วีซ่าไม่รวมนะคะ แต่ มาสรุปย่อยอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าเนอะแต่บางคนก็อาจจะได้ทุนอย่างเราอะได้ทุน 25%ต่อค่าเทอมในทุกๆเทอมก่อนจะจบ ก็คือก็โดนหักหย่อนไปมันก็จะหักอัตโนมัติไปเลยเนาะ ถามที่ 2 ก็คือทำไมต้องเป็นประเทศออสเตรเลีย คือชอบ เพราะว่าจริงๆอะเคยมาแล้วใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่า เอ้ย เราชอบเมือง ชอบบรรยากาศ ประเทศน่าอยู่ มีความสะอาดปลอดภัย จริงๆ เราไปซิดนีย์แถบโกลด์โคสต์แถบซันไชน์โคสต์มากกว่า เออไม่เคยมาเมลเบิร์น แต่คิดว่า เอ้ย เป็นประเทศที่ อากาศดี มีสะอาด ไม่ค่อยมี homeless เหมือนอเมริกานะคะ คือไม่ได้บอกว่าอเมริกาไม่ดีนะ คือทุกประเทศน่าไปหมด แต่ว่ารู้สึกว่าเมืองเนี้ยมันสงบ คือมันมีทั้งสวน มีทั้งเมือง city มีทั้ง nightlife หรือมีทั้งแบบจะชิลๆไปทะเล ก็คืออยู่ในแบบหนึ่งเมืองหนึ่ง city คือมีทุกอย่างแล้ว และคลิปนี้นะคะก็จะประมาณนี้ ส่วนใครอยากรู้อะไร เช่น ค่าที่พักเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ หรือย้ายหอเป็นยังไง หาบ้านยากไหม เรียนเป็นยังไงบ้าง campus เป็นยังไง ให้ทัวร์ campus หน่อยก็คอมเมนต์มาใต้ล่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะทำเป็น vlog EP ต่อไปเนอะ ฝากติดตามด้วยนะคะ